พามาชมวัดสวยเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้ วัดสวยไหมท่านผู้ชม นี่พญานาค นี่พญานาค สวยนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้วันอาทิตย์คนก็จะเยอะหน่อย สวยงามสวยงาม มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะท่านผู้ชมเจ้าแม่กวนอิม องค์ใหญ่ พระพุทธเจ้าน้อย ปางประสูติ หรือจะไปให้อาหารปลาทางนู้นกันท่านผู้ชมหน้าวัด ให้อาหารปลาหน้าวัด นู้นแหละท่านผู้ชม หน้าวัดตรงนู้น ออกไปจากวัดแล้วก็จะอยู่ด้านนู้น ให้อาหารปลากัน วันนี้วันอาทิตย์รถเยอะ ออกมาจากวัด
ตาต้าอย่าลงไป พี่ทองเขาอยู่นี่
เนี่ยท่านผู้ชม
ถ้าดื้อจะไม่ให้นะ
นี่ไงเปิดไฟแล้ว พญานาค พญานาค สวัสดีค่ะคนสวย <laughs> อุ้ยสะพานนั้นสวย นั่นน่ะมองเห็นไหมสะพานนั้น สะพานแม่น้ำ วัดเทพสรธรรมาราม เขตอภัยทานห้ามจับสัตว์ ห้ามจับปลา ห้ามล่าสัตว์ทุกชนิด นี่เป็นพญานาคนะท่านผู้ชม พญานาค นี่เป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำนะ เขาเรียกอะไรคลองประปาหรือเปล่าท่านผู้ชม คลองประปาหรือแม่น้ำแม่น้ำรังสิตไม่แน่ใจ อยู่หน้าวัดเลยนะ หน้าวัดหลวงปู่สวง นี่จะเป็นทางลง ไปตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน นี่
ลุกขึ้นลุกขึ้น ออกมาแล้วไม่หันได้
ตรงนี้มีที่ล้างมือด้วยนะท่านผู้ชม เพราะว่าเรามีอาหาร อาหารปลามาแต่เราไม่ให้อาหารเสร็จแล้วก็ ล้างมือตรงนี้ได้เลย เนี่ยที่ล้างมือ ให้อาหารปลากัน นี่ นี่แม่น้ำ อุ้ยปลาเยอะปลาเยอะ เริ่มมืดแล้วนะท่านผู้ชม แต่ว่าก็ยัง บรรยากาศดีมาก เนี่ยปลา เราจะให้อาหารปลากันเนาะ เยอะมากท่านผู้ชม ปลาเยอะมาก ดูปลาเลยท่านผู้ชม ปลาเยอะมาก นี่ โอ้โห ปลาเยอะมาก ปลาเยอะปลาเยอะ ปลาเยอะมากท่านผู้ชม ปลาเยอะมาก นี่กำลังให้อาหารปลา ปลาเยอะปลาเยอะ
มาย้ายฝั่งย้ายฝั่งไปทางนู้นบ้างค่ะล่ะ พี่ถือเองอ่ะ
มืดแล้วนะเนี่ยท่านผู้ชมมืดแล้วนะเนี่ย
ออกฟ้านี่ไงช้อน
คลิปนี้ตาต้าพาเที่ยวก็พาทุกท่านมาเที่ยววัดเทพสรธรรมาราม หรือว่าวัดหลวงปู่สวงนั่นเองครับท่านผู้ชม ก็พาทุกท่านไปชมความสวยงามของวัดเนาะแล้วก็พาทุกท่านไปให้อาหารปลาเนาะคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาต้าพาเที่ยวด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขทุกท่านนะ